มัน
สวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับอ้ายแดงครับผม
ห้องเจ้า
แสดงคนเดิมเลยครับ
เมนูหยังนี่
ผัดเผ็ดปลาไหล
อ๋อผัดเผ็ดปลาไหลว่าซั่น
ผัก
ถ้าเพชรมาอะไรมันขาดมาเลยได้พี่น้อง
ใช้วัตถุดิบ
ขาดมาเลยได้ดิ นี่
แม่มเตรียมถอยอ้ายยัง โอ้คือหั่นตอนเหงามันสิเข้าปากได้อยู่
เออลูกโดดลูกโดดเขาเอิ้นลูกโดด
จวดลงไป
แบบไรน้ำบูจูคือ
เออน้ำบูจูได้จำเลยล่ะ
เอาแบบผัดสดน้ำ
นี่แนวขาดบ่ได้เลยนี่
อันนี้ว่าได้ ลิขสิทธิ์
โอ้ยผมว่าปิดจบช่องเจ้า <laughs> ป่านเราเขาจะปิดช่องเจ้า <laughs> ว่ามันช่องไอ้ใหญ่ช่องโตเว้ย
โอ้มาอยู่ใต้ร่มก็เป็นทาเลี้ยวเว้ย
เดี๋ยวขี่กระตือห้องเจ้า
ก็เปิดแฟลช
เชฟกระทะรั่ว
เปิดแฟลชนะ
ใช้น้ำอีกก่อน เอาแบบอุจุ เอาอุจุให้
ผักใส่ยังบ่ล่ะ
เนี่ยเอาใส่
นี่ถึงขนาดผมคนเดียว
ล่างยัง
ล้างแล้วล้างแล้ว ใส่ไปใส่เลย
โอ้ยกระเด็ดยอดแน่
เครื่อง
กระใส่ย่ำมันสิโปงพุ่นน่ะ
ใส่ยัง
บ่ สู้อยู่เตรียมไว้เข้าใจบ่
เออ
เฮ้ย เถียงเข้มอีกแล้ว ในระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมอุปกรณ์
เออแล้ว
นี้
พักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมันบ่พอ
เพราะที่กินไทยเราเว้ยเหลือหลายอยู่ไหน เหลือนี่ก็เหลือไป2 แผ่น
เออมันเต็มไว้เนาะ
แล้วหูอยู่นั่นน่ะ
<coughs>
มานั่งเนี่ย
คนเอามาลงเลยมันเดือดแล้วเสียเดือดซ้ำไหนอีก
สูตรเราสูตรสารคาม สูตรยโสบ่
เออ
ได้กินแล้วป่านนี้
เอามาลงเลยปลาน่ะนะ
จ้าจ้า
ว่าให้เราปรุงแล้วก็ต้องเอาปลาลงหมด
เอาจวดลงไป
พี่น้องแซ่บน้ำกัน
เป็นไรป่ะ ตะหลิว ปลามูลมัดละตะหลิวเนี่ยนี่
โอ้ยคนมันปรุงซะก่อนนะคนทีเดียวไหม
อ๋อเครื่องเทศมันนั่น
เออตั้งคนเนี่ยปลามันสูงเดียวพวกเขาหรอก
เครื่องเทศมันนั่นแล้ว
เนี่ย
เพราะพริกแกงมันปรุงมาแล้วไง
เออ
เออ
รสดีย้อนหน่อยนึงก็พอแล้ว
ลวกลงไป
เตรียมซอสเลย
พอ
อ๋อ
รสดียังไงพอ
มันบ่พอจะ
มันโมหอมมันโมหอมรสดีเลย นี่
มันบ่คันนัวมันบ่คันนัว
ขาดก็ได้แล้วก็รสดี
เออเสียก็รส ว่า มีซอสนี่มันต้องมีรสดี
เออใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายของพวกนี้
หัวเองล้านเยอะฮะ
พอ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายเค็ม
ใส่หลายเข้มแล้ว
เอาบักแข้งใส่ก้อนหมูเจ้าเอาผักใส่บักแข้งไปเฮ็ดหยังก่อน
เอาบักแข้งมาลงแนวมันเปลือยอย่างยากกัน
เออ โอ้ยตร
จะหยิบออกเลยวะ
วจอำเภอไหนนี่
เป็นไดบัด
ไปก็มาจากสารคามเหมือนกัน
โอ้ยเหลือใจแต่ แนวคนนี่แหละ เข้มแล้ว เทียมก่อนแน่ค่อยสิใส่น้ำผงน้ำตาลน่ะ
เค็มหน่อยๆเค็มๆละมันจังบ่เปลือง
ทอดหอยใส่หน่อยนึง
เนี่ย
เออนั่นล่ะซอสหอย
ก็บอกว่า
ใส่ยักษ์ทอดนึงนี่พอ
พอ
ถือขวดกินได้หน่อย เออพอ
เพราะไอ้พริกแกงมันปรุงมาเรียบร้อย
ไข่มันขาดเกียร์
เขาจะค่อยปรุงทีหลัง
ขาดเกียร์
ขาดหยังโดดนี่เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง
ขาดเกียร์
โอ้ ปลอดสารตัวนี้หอดแป้งว่ะ ไปกับ
ขาดได้งั้นไงเออ
เออตัดเก็บไปดิ
ว่าได้เข้ากันอยู่ท่านได้ค้นอยู่ไหม
ยังบ่ค้นเครื่องมันอยู่ข้างหน้า
เอาคน
เอาเราขาวใช่ไหม
บ่ใส่ดอก
มันที่มันไม่กิน
พอแล้วล่ะเอานั่นมาลงมันก็
เออ
ตัดแล้วรสชาติมันน่ะเอาไอ้เอาคม
งาน ต้องเอาหมูนี่
เอาผักใส่กับอันนี้มาลงมันก็รสชาติมันก็
เอาหมูนี่ลงแล้วรสชาติมันสิเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
ล้างแล้วแม่นวะ
บ่ทันได้ล้างเด้อเก็บมาน่ะ
ว้ายคือว่าล้าง
เอาน้ำไม่ได้ไหมเอาน้ำลงมันก็สิเผ็ดแล้ว
มันเจืดอยู่ มันเจืด
อ๋อมันใส่ผักใส่หยังไปรสชาติมันก็สิเปลี่ยนไปอีก
แต่ยังว่ามันเจืดได้ผักแห้งเจืดเติม
ว่านะ
ใช่เพียงคนทิพย์เลยเว้ย
เอายัดลงไปผัก
เออได้แล้วได้แล้ว
ใบบักกูดยังมาใส่อยู่
โอ้
จบถึงกูไปเรื่อย เดี๋ยวกูต้องเตะกันเลยเราตามมาแล้วตามมาแล้ว
ใบบักกรูดบ่ต้องใส่ดอก
อ๋อใส่
ถ้าสิใส่หมูหน่อยๆเก็บมาใหม่มันค่อยหอม
แต่ละ
เอามาใส่อีกใบกะเพราน่ะใส่ยังหน่อยแท้เก็บมาหมด
อย่ามันเบิดเส้นเบิดรถ
จงไว้มันเป็นหยังโดดนี่ โอ
เอาไว้ก็ได้ถิ่มใส่ก็ได้ถิ่มมือเอาไว้ไปกินดอกเอาได้รถ
้ เออ
ใส่หมดพอดี
เปะลงไปเออบัดนี้คักบ่บัดนี้ มาเสียบมานัวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเมียก็สิบ่โพดโพ
ผัดปลาไหล ของแท้เด้นี่ของแท้เด้นี่ไปใส่มากับมือ
ก็ต้องเอารูปที่ถ่ายไว้
เอ อ
เป็นว่าเขารู้ตะบ่อยกูก็ปลาไหล หัวเหนียวใส่ขวดใส่โป๊ด้วยบาด มันสิขมครับ
ไม่หมดแล้ว
อ่ะ พี่น้อง ผักหลายๆ นั้นอุดมสมบูรณ์
อ๋อ บาดนี้
เออ
เอา เชฟบอยกับเชฟเจบาดนี้ เอา
ปิดไว้ ปิดไว้ แต่กินเบิ่งตอนกิน
เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวแดงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงด้วยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กระดิ่งก็คือ ดังแก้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 งนั่นล่ะ
กดครับ
เอา บาดนี้ได้เวลาไปจวดจวดแล้วบาดนี้พี่น้อง
ถอดปลั๊กแดงพอแล้ว ใส่คือเราก็เรียกไปบกคุณจนสิเบิดสวน
เอา ซีมเดี๋ยวก่อนบาดนี้
อ๋อ กลับไปเงี้ยถอดไข่ก่อนมา
แซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บ
ผมก็ซื้อมาเดี๋ยวเขาไป
บ๊ายบาย จุบุ จุบุ
ต้องคอยดีดิ